สวัสดีครับเพื่อนๆสายสายเขียวและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะพามาอัปเดต ต้นเสียบยอด สามกิ่งนะครับไอใบสามใบอะครับ ใบสามสามใบนะครับนี่ครับ ติดแล้วนะครับ ตอนนั้นมียอดพนมยังไม่แตกนะครับนี่ก็แตกมาใบเริ่มโตแล้วครับ เนี่ยครับสามใบนะครับ ตอนนี้เช่นกันนะครับตอนนี้พอแตกครับ สามใบเหมือนกันนะครับ เสียบไว้ใบนะครับ ตอนแรกเสียบไว้ใบเยอะเพื่อนๆจำได้ใช่ไหมครับผมไว้ใบทั้งหมดกี่คู่อ่ะสามสามแล้วก็ยอดพนม สามสามแล้วก็ยอดพนมแต่นี่คือยอดพนมที่แตกมาและผม เสียบตอนนั้นนะครับ นี่ผมเสียบตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนสิบสองนะครับวันนี้ ก็ยี่สิบเก้าวันแล้วครับ ทำไม ผมยังไม่เปิดนะครับไม่ควรรีบเปิด ทำไมถึงโตช้าติดช้า ทำไมถึงใบโตช้านะครับนี่คือยอดสามกิ่งทั้งหมดนะครับสามกิ่งตรงกันข้ามครับ ทำไมถึงโตช้าเพื่อนๆจำได้ครับผมซื้อตอนี้มาจากชลบุรีผมจำตอไว้ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์และผม ไปขึ้น ใบกระท่อมมากินครับที่ต้นหางกั้งต้นประจำนั่นแหละครับพอดีว่าผมเจอกิ่งแขนง กิ่งแขนงนะครับที่แตกออกมาจากลำต้นนะครับ รอยลำต้นมันง้อมแบบนี้ครับแล้วมันทุ้งขึ้นมาตรงที่มันโค้งครับมันคือกิ่งแขนงนะครับไม่ใช่กิ่งหลักกิ่งยอดกิ่งโดอะไรนะครับ คำว่ากิ่งแขนงมันจะโตช้านิดนึงครับหนึ่งมันโตช้านิดนึง สองบวกกับว่า ต้นตอที่ซื้อมาจากชลบุรีไม่มีรากเลยครับไม่มีรากเลยสักนิดเดียวครับมีบ้างก็ไม่เกินหนึ่งเส้นสองเส้นประมาณนั้นนะครับ ผมจำได้หนึ่งอาทิตย์รากยังไม่ออกผมเสียบยอดเลยเพราะว่าจำเป็นต้องเสียบเพราะเราได้ยอดมาแล้วนั่นแหละครับ เสียบวันที่หนึ่ง จำตอได้เจ็ดวันรากยังไม่มีนะครับแล้วก็เสียบวันที่หนึ่งเดือนสิบสองวันนี้ก็ รวมแล้วนี้ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า เนี่ยครับ ตอนนั้นที่เสียบนะครับมีแค่ใบสามคู่นี้นะครับแล้วก็เนี่ยครับยอดพนมแตกมาแล้วนะครับวันที่เด็ดมายอดพนมก็ ไม่เต็มเท่าไหร่นะครับ เช่นต้นนี้วันที่เด็ดมานะครับก็ไว้สามใบนะครับ ยอดพนมวันนั้นนะครับเล็กมากใบในยอดพนมก็แตกมาแล้วสามใบนะครับ หนึ่งมันช้าเพราะเป็นกิ่งแขนงสองตอเรายังไม่ออกรากเรารีบเสียบ นั่นนะครับ โอเคนะครับแล้วก็พวกนี้นะครับ พวกนี้คือยอดที่สั่งจากออนไลน์นะครับ ที่มีหลายต้นที่ผมทำการตัดนะครับตัดที่ผมบอกว่าใบในยอดพนมมันเล็กเล็กมากแบบ ยอดพนมมันเติบนะครับกาบมันนะกาบมันเปลือกมันนะครับแต่ว่าใบที่ ใบใบยอดใบใบเนี่ยครับใบกระท่อมในยอดพนมมันเล็ก มันทำให้โตช้าผมเลยตัดไปหลายต้นเลยครับแล้วก็จัดการเสียบหายอดพันธุ์ดีมาเสียบใหม่ นี่นะครับ วันที่แปดเดือนสิบสองนะครับถามว่าเปิดได้แล้วไหมเปิดได้ ตัวนี้เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้นะครับ เราต้องรออีกยอดหนึ่งนะครับ ต้องรออีกยอดหนึ่ง ให้แตกก่อนนะครับนี่ครับ อันนี้ใบพนมก็ประมาณครึ่งพนมครับ วันที่แปดเดือนสิบสองหมดเลยนะครับสามยอดนี้ อันนี้ยอดตรงกลางพอแตกนะครับ อันนี้เป็นยอดสามกิ่งหมดเลยนะครับยอดโดครับ นี่ต้องรอนะครับต้องรอเพื่อนด้วยนะครับเราอย่าไปรีบเปิดนะครับ พอเพื่อนแตกมาแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะเปิดได้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับอยู่ในถุงนะครับถ้ามันติดนะครับ ยอดมันเดินแล้วผมให้อยู่สักสองเดือนมันก็ไม่ตายครับ แต่ถ้า มันติดไม่ดีหรือไม่ติดถ้าเราไปเอาออกมานะครับยอดยังอ่อนมากนั่นเลยครับมีปัญหาแน่นอนเหี่ยว มันก็แล้วแต่นะครับว่าติดไม่ติดถ้าติดก็ไม่เหี่ยวครับถึงยอดจะอ่อน นี่ครับ ตอนนี้ก็ ต้องรอยอดนี้นะครับผมรอจนกว่าใบนี้จะเท่าโน่นนะครับ สามนิ้วนะครับต่อผมจะเปิด อันนี้ได้แล้วครับสามนิ้วแต่ก็ยังไม่เปิดครับผมไม่รีบ นี่เสียบวันที่แปดเดือนสิบสองนะครับ ยอดสั่งจากออนไลน์เสียบตั้งแต่ต้นตอไม่มีรากเช่นกัน ต้นนี้เสียบตั้งแต่วันที่สามสิบเลยครับ สามสิบเดือนพฤศจิก วันนี้ก็สามสิบวันแล้วครับ นี่ครับ เป็นยอดโตเลยครับยอดสามกิ่งเล็กๆนี่ก็เสียบวันที่หนึ่งอันนี้ก็เปิดได้แล้วครับแต่ผมเดี๋ยว ค่อยไล่เปิดแต่ยังไม่เปิดวันที่หนึ่งเดือนสิบสองครับ นี่คือหางกั้ง อันนี้ก็หางกั้งนี่ก็เปิดได้แล้วครับ เดี๋ยวผมจะ ไม่แน่คืนนี้อาจจะเปิดแต่ผมไม่ค่อยรีบครับเรื่องเปิดถุง วันผมบอกแล้วนะครับไม่สำคัญให้เพื่อนๆเช็คยอดตามหลักความจริงคือยอดแบบนี้นะครับใบเท่าสามนิ้วแบบนี้นะครับสามารถเปิดได้แล้วนะครับผมค่อยเปิดคืนนี้ก็แล้วกันครับ เฉพาะสองต้นนี้นะครับ แล้วก็ต้นนี้ด้วยสามต้นนะครับ ที่เหลือผมก็เอาไว้ไปก่อน ถ้าให้ดีนะครับเพื่อนๆรู้ใช่ไหมครับเสียบตั้งแต่วันที่สามสิบ สามสิบวันแล้วยังไม่เปิดถุงเหตุผลคือ เรา ไม่ได้ชำตอไว้จนเกิดรากคือเสียบตั้งแต่รากยังไม่ออกกรณีเสียบได้นะครับถ้าเราได้ยอดมาพร้อมตอ เราจำเป็นต้องเสียบเลยเพื่อรักษายอด เราไปเก็บไว้ต่างหากโดยที่ไม่เสียบตายแน่นอนครับอย่างน้อยตอไม่มีราก เราเสียบไปแล้ว สามสิบ สามสิบห้าวันสี่สิบวันค่อยเปิดก็ยังดีมันไม่ตายนะครับ มันไม่ตายมันมีบ้างที่ตายเพราะว่าถ้ายอดไม่สด ตอรากไม่มี ตายแน่นอนยอดจะเน่าแต่ตอไม่ตายแต่กรณีนี้ตอสดรากไม่มี เราได้ยอดมาพร้อมตอเราจำเป็นต้องเสียบเลยเพื่อรักษายอดไว้เดี๋ยวมันก็โตเองครับมันติด และเรื่องเปิดถุงไม่ต้องรีบนะครับเหมือนเราเอายอดมาฝากไว้กับต้นตอให้น้ำเลี้ยงของต้นตอที่ไม่มีรากเอาน้ำเลี้ยงจากลำต้นเลี้ยงยอดไว้ก่อนนะครับพอรากเกิดมันก็โตเองครับ นั่นแหละครับ คือพูดง่ายว่าเราจำเป็นต้องเสียบ เพื่อรักษายอดไว้ พอถึงเวลาเดี๋ยวมันก็ติดมันก็โตเองครับ แต่ถ้าเราได้ตอมาไม่มีรากหรือไม่ได้ชำก่อนและได้ยอดมาพร้อมกัน จำเป็นต้องเสียบครับถ้าเราไปเก็บยอดไว้ในถุงควบแน่นไว้ยอดเน่าแน่นอนครับแต่ถ้าเราเสียบไว้โอกาสที่จะรอดแต่ถ้าเป็นยอดสดรอดทุกต้นนะครับแต่ถ้ายอดไม่สดนี่ผมรับประกันว่าเน่า เพราะตอยังไม่มีรากยังไม่ได้ชำไว้ก่อน ทุกต้นเลยนะครับ เนี่ยครับ ชุดนี้นะครับเสียบตั้งแต่ไม่มีรากนะครับและก็ยังมีพวกนู้นอีกไม่กี่ต้น แต่ก็ไม่ตายสักต้นหนึ่งครับห้าสิบต้นก็ติดหมดรอดหมดใบก็เริ่มแตกหมดแล้วครับแต่เสียบไม่พร้อมกันนะครับเพราะว่าผมไม่มีต้นตอที่จะเอายอดผมก็หาซื้อไปเรื่อยๆครับ หลายหลายสายพันธุ์นะครับ เนี่ยครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับคิดจะสั่งจากออนไลน์นะครับ ผมไม่แนะนำนะครับให้สั่ง สั่งจากที่อื่นนะครับไม่ว่าที่ไหนไม่ว่าออนไลน์หรือที่ไหนไม่ควรสั่งยอดมาพร้อมตอนะครับให้สั่งตอมาก่อนนะครับ มาชำไว้อย่างน้อยหนึ่งเดือนแล้วก็ทำการเสียบ มันจะชัวร์โตเร็วติดเร็วสมบูรณ์กว่าสิบห้าวันก็อาจจะเปิดถุงได้ถ้าเราชำตอไว้ก่อนนะครับ แต่กรณีนี้ครับ ใบมียอดพนมเล็ก ถึงเราชำตอไว้ก่อนมันก็โตช้าแต่โตไม่ตายแน่นอนถ้ายอดสด แต่ถ้าเพื่อนๆได้ตอมาพร้อมยอดจำเป็นจริงๆต้องเสียบเลยครับ เสียบเพื่อให้ ถึงตอเราไม่มีรากเราถึงมีรากแต่เราไม่ได้ชำไว้ก่อนล่วงหน้า ได้ยอดมาพร้อมตอพร้อมยอดต้องต้องเสียบเลยครับ น้ำในลำต้นของตอนะครับถึงไม่มีรากมันจะไปเลี้ยงยอดได้ครับเพื่อไม่เติบไม่โตแต่มันไม่ตาย นั่นนะครับเราจำเป็นต้องเสียบครับ แต่ถ้าให้ดีนะครับเพื่อนๆสั่งตอมาก่อนนะครับพอชำได้แล้วหนึ่งเดือนเช็ค รากเดินหรือยัง ถ้ารากเดินเดินแล้วเพื่อนๆก็ ทำการเสียบได้เลยครับสั่งยอดมาไม่ควรสั่งพร้อมกันนะครับยอดกับตอควรสั่งตอมาชำไว้ก่อนนะครับ มันเอาเอาความชัวร์ ว่าเสียบร้อยทั้งร้อยติดทั้งหมด เพราะว่าผมถึงเสียบตอไม่มีรากผมก็เสียบไม่ตายครับติดติดแน่นอนติดทุกต้นครับ แต่ให้ดีชำตอไว้ก่อนอย่างน้อยหนึ่งเดือนแล้วก็สั่งยอดมาเสียบนะครับสำหรับที่เพื่อนๆที่สั่งมานะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็มาอัปเดตเนี่ยครับ ต้นว่าเหมือนเดิมครับ การเปิดถุงนะครับผมจะเปิดทีเดียวเลยนะครับแต่ผมจะเปิดกลางคืนทุกต้น เข้าใจนะครับผมจะเปิดทีเดียวเลยนะครับไม่เจาะรูไม่จำเป็นต้องเจาะรูแต่ขอให้เปิดกลางคืนแล้วก็ไว้ในร่มไปก่อนหรือที่มีแสงลำไรลำไรจริงๆนะครับไม่โดนแดดนะครับแบบแรงๆนะครับ หรือในร่มไปเลยที่มีแสงแต่ไม่มี ไม่โดนแสงแดดเต็มๆครับ การเปิดถุงนะครับ วันไม่สามารถบาบังคับได้เช็คยอดเลยครับให้ยอดอยู่ประมาณนี้ครับ ใบอยู่ประมาณนี้สามารถเปิดได้แล้วครับและก็ไม่ต้องไปเจาะถุงไม่ต้องไปตัดอะไรครับเปิดตอนกลางคืนเปิดเสร็จก็ไว้ในร่มไปก่อนครับในร่มที่ที่มีแสงสว่างคือแบบนี้ครับคุมสเลมหรือแสงลำไรหรือในร่มไปเลย นี่ขนาดเพื่อนๆลองคิดดูผมเสียบไว้ใบนะครับสามใบเพื่อนๆจำได้ถ้าเพื่อนติดตามผมผมเสียบเสียบไว้ใบสามใบใหญ่แล้วก็ยอดพนมนะครับ ขนาดตอไม่มีรากใบยังไม่ร่วง เพื่อนๆลองคิดดูแล้วก็แตกมาแล้วนะครับ ชำตอได้หนึ่งอาทิตย์ตอที่ซื้อมาไม่มีรากเลย ชำได้หนึ่งอาทิตย์ ผมเกิดเจอยอด ก็รีบตัดมาเดี๋ยวกลัวคนอื่นจะเอาไป มาเสียบทั้งๆที่ตอยังไม่มีรากไว้ใบสามใบใหญ่เลยนะครับสามใบใหญ่ อันนี้ก็แตกมาแล้วนะครับสามใบ นี่ก็แตกมาแล้วสามใบ อายุครบ เกือบเดือนแล้วครับยี่สิบเก้าวันผมยังไม่เปิดถุงนะครับ ผมรอให้ยอดพนมใบแตกจากยอดพนมคือใบอ่อนเนี้ยครับโตอีกนิดนึงเท่าๆสามนิ้วผมค่อยเปิด อยู่ในถุงมันไม่ตายแน่นอนครับ ไม่เหี่ยวไม่เฉาแต่ถ้าเปิดมามันยังติดไม่ดีเหี่ยวเฉาแน่นอนครับ และกรณีที่เหี่ยวเฉานะครับถ้าเพื่อนๆเปิดถุงมาแล้วนะครับผมบอกแล้วนะไม่ต้องเจาะรูนะครับเปิดตอนกลางคืน ไว้ในที่ร่มหรือที่แสงลำไรหลังจากเปิดถุงไว้ไปก่อนนะครับแล้วก็ให้ออกแดดไปเรื่อยๆตามอายุของมัน ถ้าเพื่อนๆเปิดมาแล้วจริงๆเกิดยอดมันเฉาเริ่มเหี่ยวเพื่อนๆรีบคุมถุงควบแน่นกลับไปนะครับแล้วก็ ควบแน่นกลับไปแล้วก็ดูไปอีก สิบวันหรือสองอาทิตย์แล้วค่อยเปิดอีกทีหนึ่งกลางคืน นั่นคือวิธีการแก้ปัญหาเปิดมาแล้วเหี่ยวแต่มันไม่มีครับถ้าเปิดกลางคืนคือมันไม่เหี่ยวอะครับ คือผมไม่เคยมีสักต้นหนึ่งอะครับแต่ถ้าเปิดกลางวันติดไม่ดีมีเหี่ยวนะครับ ต่อให้เจาะรูก่อนนะครับเพราะว่ากลางวันอากาศมันร้อนถ้าเราเปิดกลางคืนมันจะปรับสภาพไปด้วยตัวมันเอง แต่ถ้าเราไปเปิดกลางวันถ้าเกิดติดไม่ดี อย่าให้โดนแดดนะครับ ติดไม่ดีนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะเจาะรูครบห้าวันแล้วเปิดถ้าเกิดมันเฉาให้ครอบถุงกลับไปและดูไปอีกสิบวันถึงสองอาทิตย์แล้วค่อยเปิดเปิดตอนกลางคืน นั่นคือแก้ปัญหาถ้าเปิดแล้วมันเหี่ยวแต่เปิดกลางคืนผมไม่เคยเจอที่เหี่ยวแต่ถ้าเปิดกลางวันผมเคยมี เหี่ยวและก็ทุกถูกคุมถุงกลับไปเพื่อให้มันรอดแล้วก็อีกสิบวันถึง หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ก็แล้วแต่ ค่อยมาเปิดอีกทีมันจะรอดแต่ถ้าเพื่อนๆเริ่มเปิดมาแล้วไม่ว่าเปิดกลางวันกลางคืน เจอเริ่มขอบเริ่มไหม้ให้รีบคุมถุงกลับไปครับแล้วก็ไว้สักหนึ่งอาทิตย์สิบวัน สองอาทิตย์ก็แล้วแต่ค่อยเปิดเปิดกลางคืนถ้าเปิดกลางคืนผมรับประกันว่าไม่เหี่ยวแน่นอนครับ เรื่องการเสียบไว้ใบ ผมเคยบอกไปแล้วประมาณหนึ่ง หนึ่งเดือนเดือนกว่าๆประมาณนั้นนะครับการเสียบไว้ใบตอเล็กตอใหญ่ได้หมดตอยิ่งใหญ่ยิ่งดีแต่ ถ้าเราเสียบไว้ใบตอยังไม่ ยังไม่ติดรากยังไม่ออก ไว้ใบใบร่วงแน่นอนผมรับประกันแต่อันนี้ไม่ร่วงของผมทั้งทั้งที่ตอไม่มีราก มันก็บวกด้วยกับประสบการณ์ด้วยครับมันมันมีหลายอย่างองค์ประกอบ มันเป็น สิ่งเป็นงานละเอียดอ่อนนะครับ มันต้องใช้ประสบการณ์ด้วยครับ โอเคนะครับเพื่อนๆถ้าคลิปผมมีประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง แอล ฟิชชิ่ง พันไม้เมาด้วยนะครับเดี๋ยวมีอะไรดีๆผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆรับชมนะครับ สวัสดีครับ